ขอเสียงดังให้กับนักชกฝ่ายน้ำเงินครับ ขุนแผนจาก Hero Factory ครับ Now pass on to our referee.
เจอ ขุนแผนนะครับเจอกับคนที่ต่อย MMA แค่ครั้งแรกนะฮะ ครับ มือใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะฮะ แบงค์จะเป็นคนใต้นะครับใครเป็นคนใต้ขอเสียงหน่อยแล้ว ร้อยไม่ร้อยร้อยไม่ร้อยดูกันงานนี้
เฮีย กูเอกว่ะ เออ
ล่างครับเตะล่างครับ เกี่ยวเหมือนกันล่างเหมือนกันนะฮะ
เข่าแหลมเฟี้ยว
เตะอุ้ย นี่ตีขึ้น พยายามผลักหัวครับต่อย ทำแล้วต่อย ไงฮะยังไงฮะ แขนหนีบขาแน่นเลยครับ ต่อย แบงค์ต่อย พยายามแกะขาครับแกะขาออกมาครับยังไงครับ ยัง ดึงไม่ออกครับเพชรลำสินแบงค์ยังดึงไม่ออกครับเหนียวแน่นหนึบครับหนึบยิ่งกว่ากาวตาช้าง เหนียวแน่นหนึบหนึบยิ่งกว่ากาวตาช้าง ทำไงแบงค์ทำไงพอ มาครับเริ่มกันใหม่ ต่อยฮะ ข้อขาเตะอุ้ยหลบได้นิดเดียว หลบไปนิดเดียวครับ เตะอุ้ยนี่แน่นกว่านี่ ไหนฮะ เข้า วงใน ได้ครับ แบงค์ผลักออก เตะเขี่ยล่าง เตะนี่ มาน้อยแต่ 100% ครับ อาวุธมาน้อยๆแต่มาเป็นร้อยครับผม แน่นอนนะ แผนพยายามจะเดินจ้องเกียร์ ครับ เกียร์ล่างนะฮะ ดูเชิงครับดูเชิงครับ นี่ ถีบไปนิดเดียวเหมือนกัน จ้องฮะซ้ายฮุกซ้าย นี่ เหมือนกัน ไอ้ กอดครับปั๊มเทดาวครับค่อยๆ drop ลงไป ค่อยๆฟาดลงไป โค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วพยายามเคาะขุนแผนพยายามเคาะ ดัน หมดยก
โอ้ถูกคู่จริงๆเลยคู่นี้แม่งสุดๆอ่ะ ไม่น้ำมวยสากลไม่ใช่เหรอ น้ำเงินเหรอแต่ว่าเห็นเมื่อกี้เข่าว่า
และนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับสิงห์คอร์ปอเรชั่น
โคตรแหลมเลย เอาเลยนะโอ้อะ
มัชฌิมาไฟท์อะคาเดมี่ โซนรังสิต และ Royal
แรงดีนะ อาวุธแข็ง
Unchain Your Limit.
นะ ซูมหน่อยไม่ โฟกัส
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับเอ็มเล็กอยุธยาเจอกับณัฐธรกิติโดโจเตรียมตัวไว้นะครับ
เท้าเข่าดี แต่คนนี้อาวุธก็หนักนะ คนนี้หมัดดี เสียน้ำเงินแล้วกัน <laughs>
พี่เลี้ยงก็ติวกันเต็มที่ครับผมงานนี้
ระหว่างพี่โอ๊ตกับ โนะ ดูฝั่งนี้มั่ง เริ่มพูดถึงการ takedown แล้ว
พี่เลี้ยงออกครับพี่เลี้ยง
ใส่กางเกงทีคอมแบทด้วยนะ พี่อันคงดีใจอ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่อันดู เกงมวยไทยมันเปิด
มาครับ กำลังจะเริ่มยกสอง มาครับยกสองครับ
ยกที่สองครับ
เตะเคลียร์ทักทายก่อนขุนแผนบอกทักทายก่อนตี ยันไม่ได้โดนทีบยังการหลอกนะ มาครับ เตะ เกี่ยวไปนิดนึงฮะ เยียทักทายกันก่อนว่าไงจ๊ะ พยายามเข้าครับพยายามเข้าหา แบงก์ก็ฉีกออกเรื่อยๆครับเพชรลำสิง เตะโอ้ยเสียงดังฟังชัดครับผมเตะที่เสียงดังฟังชัด
นั่น
เตะ เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมเตะโอ้ยเสียงดังฟังชัดเหมือนเดิม พยายามเท
And let's get time take down.
คุณดินรับได้ไหมคุณดินได้ไหมได้ครับขึ้น
Pull up.
mount position ได้ครับ mount position แต่แบงค์ยังเหนียวแบงค์ยังเหนียวแบงค์ยังเหนียวแน่นหนึบแบงค์ยังเหนียวแน่นหนึบ
Boom down. Pooh is on full mount.
เป็นคนติดคนติด
แบงค์ยังเหนียวแน่นหนึบ
คนติด
Brand is underneath, holding on with his dear life. Can he hold on?
พี่เลี้ยงกลับที่เลยครับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงกลับที่เลยครับเมาส์ครับสาว
Pepper shot.
แบงค์ขึ้นไปยืนต่อย หลังจากเหตุการตื่นเต้นผ่านไปเรามายืนสู้กันใหม่ โอ้โหเสียงดังอึ้ง เสียงดังอึ้ง ขุนแผนบอกไม่เป็นไรใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วใจใหญ่กว่าตับแทงเอาผิดเข้ากรงได้หรือไม่ ได้หรือไม่ครับ ได้หรือไม่ครับ
ดันขาลงกระชากขาลงกดเอาไหล่กดแน่นๆไหล่กดแน่นๆไว้ ดึงลงด้านข้างด้านข้างดึงเข้าหาตัวเองด้านข้าง
มี ครับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงกลับทีเลยครับพี่เลี้ยง
ด้านข้าง ดันไว้ดันพิงไว้ก่อนพิงไว้ก่อน ก้มตัวเอวกดให้
พี่เลี้ยงกลับที่เลยครับพี่เลี้ยง
เอวกดให้หนัก กดเอวให้หนัก ดึงลงด้านข้างดึงไปทางด้านขวามือนี่ขวามือ ดี
เทดาวลงไป
สวย หมุนตัวมาด้านซ้ายมือหมุนตัวมาด้านซ้ายมือ
แตกเหนียว
หมุนตัวมาด้านซ้าย คนอื่นก็ยืนนะพี่ แล้วคนอื่นก็ยืนนะพี่ เนี่ยเขาเชียร์ผมก็ผมเชียร์ไม่ได้เหรอ
มาได้มาแล้ว
หมดยก
มาก
โอเคค่อยว่ากันใหม่ยกต่อไปครับ ยกสองก็ดีกรีความมันครับสุดยอด
Get ready for round three.
ไม่รู้เลย โหเตะเขาคนแรงนะเตะหนักนะ ขึ้นเร็วมากเลย แต่ฟิตทั้งคู่เลยอ่ะ รู้พี่โอ๊ตไปหามาจากไหน รุ่น66ไม่แม่งโหดมากนะ โอ้นาชีพเลย อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวคู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ เอ็มเล็กเอ็มเล็กเจอกับณัฐธรชูกิโดโจ ครับเดี๋ยวยกที่3ของคู่ชิงคู่นี้นะให้เกียรติปีพรพรหม คนบรรยายนะฮะ
And now, final round.
ขวาเจอขวาครับขุนแผนเดินเข้าหา แบงค์รับคุณมากแบงค์มีประสบการณ์มวยไทยนะฮะกาดมวยสวย ขุนแผนเตะก้านคอนี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่นักสู้ MMA ทั่วโลกมาฝึกถึงประเทศไทย ต้องแบงค์ตัว ขุนแผนก็ take down ครับขุนแผนได้ยืนเตะต่อยจะเป็นรองครับแต่มีทักษะ MMA take down ได้แล้วครับขุนแผนจะปล้ำต่อยแบงค์ครับ แผนกดขาแบงค์แต่แบงค์ล็อก ลำแขนแน่นเลยครับ ขุนแผนพยายามจะดันขาแบงค์ออก ขุนแผน จะขยับร่างกายแบงค์ไม่ได้ครับแบงค์รับดีมาก แบงค์รับไม่ให้ขุนแผนทำอะไรได้ง่ายๆเลยครับอ้าวขุนแผน แป๊บเดียวเองครับจะปั๊มต่อย แบงค์รับแน่นมากครับ ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนักมวยไทยไม่ต้องพูดถึงขุนแผนได้แต่เกาครับเกาทุบ พยายามที่จะค้ำและต่อยให้ได้แต่ยังไม่หลุดครับ แบงค์รับดีมากขุนแผนสอดหัวออกมาสอดหัวออกมาขุนแผน side control ได้ไหม พยายามจะควบคุมโดยใช้ลำตัวกดด้านข้างคู่ต่อสู้
แม่งดูแข้งดิ แข้งแตกเลย
งัดแขนยังไม่ออก ยังไม่ออกครับ โอ้โห แบงค์สู้สุดฤทธิ์ ขุนแผนพยายามที่จะยกสะโพกมาคล่อมแบงค์ รับ ทุบ ยังทำอะไรลำบากครับ มีเข่าครับสอดนิดนึง เข่าสอดอีกทีนึง side control ครับ อยู่ข้างบนแล้วพยายามจะขวางลำตัวของคู่ต่อสู้ โอ้โหการป้องกันตัวดีมาก นักมวยไทยในช่วง MMA ไฟต์แรก ได้ลิ้มลองรสชาติของ Mixed Martial Arts ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน เข่า ลุกไม่ได้ ยอดยกครับ นี่คือความน่ารักของ Mixed Martial Arts ครับ
ได้นะ น่าจะไม่ค่อยซ้อมแน่นอนเลย
หมดเวลาก็เป็นเพื่อนกัน มิตรภาพยังคงอยู่ครับ
ฮะ
กีฬาคือกีฬา
นี่เจอฝรั่งมาก่อนไงแล้วก็เจอกับจิงจีไง
เอาละครับเดี๋ยวเราฟังการตัดสินดีกว่า
นี่ที่เจอฝรั่งเจอนนท์แล้วก็อันนี้
แบงค์กับขุนแผนครับ
อันนี้นี่
ครับ
สูสีนะแต่ว่าคะแนนเนี่ย
ขอเสียงเชียร์แบงค์หน่อย
ให้ไม่ถูกเหมือนกัน
ขุนแผนนะครับใครเชียร์บ้าง
ต่อยกนะ
สูสี
For the 20th round in 71 kilograms,
จริงเขาทำดีกว่านี้ได้เยอะนะกาวเขาแบบ
our co-main event,
เขาไม่ไปต่อเขา
the champion, Gunchirisa!